I'll have a beautiful woman by my side. What about
Come on เลย <laughs>
I like pretty girls by my side.
อ๋อ
I just showed honey mouth. There we are.
ถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดี อันนั้นแหละค่ะลุงของไมเคิลลูกพี่ลูกน้องนะจ๊ะคือเป็นลูกของป้า ฝั่งพ่อนะคะพี่สาวพ่อ เพิ่นมาอยู่นี่5 ปีเพิ่นมาเป็นบ้านใหม่5 ปีเพราะว่าเพิ่นเป็นคนแรกที่เขามาอยู่หมายถึงว่าบ้านเพิ่นนี่แหละมือแรกอะนะหมายถึงว่าของเพิ่น83เลยนี่ค่ะพี่น้อง83ยังถือว่าแข็งแรงอยู่
Oh, yes.
แต่ว่าเพิ่นปวดเอวเพิ่นว่า แต่ว่าพูดตลก โอเคมากค่ะสำหรับเพิ่นโอ้ยบ้านเพิ่นอยู่ข้างๆอันนี้นาอยู่ตัวเหรอพี่น้องมีเป็ดด้วยไหมนี่
Yeah, it's a pond, isn't it?
Yeah.
Not a river. No.
No, it's a pond.
Yeah.
Yeah. There is a river down.
นี่แหละเพิ่นขับรถจากนี่ไปงานของย่าจุน2 ชั่วโมงเก่งมากเลยครับ ไปคนเดียว ลูกเพิ่นได้มีสองคนนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ฝรั่งเศสหนึ่งคนเอออยู่นี่หนึ่งคนเนาะผู้หญิงอยู่นี่เออเออนี่ we have a chocolate for you.
Thank you, love.
อ๋อ
Thank you very much. Oh, isn't she lovely? Eh? Marks and Spencer's too. It's not rubbish, is it? Eh? You know how to treat an old man, don't you?
Michael, you say two bedroom in here, two bedroom.
Years years ago, me and Dad used to have a laugh. You remember Olive Hunter? Do you remember Olive?
Would you like to stay tonight?
อันนี้รูปฟาร์ม
How you get there?
ปู่ไมเคิลแต่ว่าเป็นตาของเออร์นิสนะคะ เพิ่นเอามา painting แต่ว่าคุณย่าโจนมีที่เป็น photo เป็นรูป อยู่
Maybe come on my bike.
พี่สาวให้ทุกคนดูนะเป็นโชว์ไมเคิลเพิ่น
Oh, that's gone.
Has it gone?
Yeah.
Manor Farm.
That's Laburnum there. It's not all that brilliantly.
Of course,
And that's down there.
this is
That's where Rodwells used to live down there. There's a lane just goes down.
นี่จ้ะพี่น้องบ้านฟาร์มที่ใส่เคยให้ทุกคนดูที่เป็นรูปอะนะ แต่ว่านี่เพิ่นเอามาเป็น painting หมายถึงว่าเอามาทำเป็นแบบนี้หลังจากที่คุณย่าเอาให้พวกใส่เก็บไว้บ้านฟาร์มสมัยก่อนที่ปู่ไมเคิลมี แล้วก็เป็นตาของเออร์นิสนี่แหละจ้ะเนาะก่อนที่เพิ่นจะเสียนะคะพี่น้องเพิ่นเสียประมาณหลาย ๆ ปีเขาถึงขายฟาร์มหลายเอเคอร์อยู่นะประมาณ150ประมาณ150เอเคอร์ได้
I used to put all my junk in arms, which is Howard 2 3
คุยกันพี่น้องบ่ได้ไปไสดอกจ้ะคุยกัน
Always got the wrong
บ้านเป็นตาอยู่ค่ะ
This is that's
มีชั้นเดียว
number and put phone down.
แล้วก็ เป็นครัวแล้วก็เป็นห้องรับแขกมันแบบว่าเหมาะสมกับหนึ่งคนหรือสองคนอย่างนี้ดีได้มาก
Yeah.
You must be quite good having a telephone then.
Yeah.
The dog.
He said she's not here. She can't be here. Yeah.
I'm sure if we go, I think we've come off a bit sooner. It's my fault, nobody else's. We could have come off junction before, I think.
พากันมาเดินแถวทะเลค่ะ ซีไซด์เพิ่นไม่อยู่ไม่ไกลอะนะพี่น้องค่ะ ใช้เวลาด้วยกันกับเพิ่น
Oh, is this it here? Yeah?
We nearly missed it.
Yeah. My fault, we should have come off a bit earlier.
ประมาณนี้แหละ ไซไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเนาะ <laughs> เพิ่นบอกแล้วไซก็ลืมอะนะจ๊ะ คือขับมาไม่ไกล แล้วไม่ไกลจากแบล็กพูลด้วยนะ เอาเมลี่เขาไปพา <laughs> มาเอาแอร์แบบว่าอากาศสดชื่น ซีแอร์น่ะนะ เห็นไหม
Bloke in Rofton's bar invented that.
ไมเคิลเข้ากันได้ดีกับเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ เข้ากันได้ดี เพราะเพิ่นชอบคุยทั้งสอง
Not bad little
ลุงนี่คุยไม่หยุดเลยพี่น้อง อันนี้เขาทำไว้ให้มันไหลลงนะ ขี้ดินไหลลง
In your 70s, you know Segways, don't you? You know them two things on two wheels,
Yeah, yeah.
Going like that.
Yeah.
Side of the river, straight to fucking Rofton.
Ernest, come on, smiling. One, two, three. Okay, thank you. <laughs> Yeah.
Yeah.
อันนี้บ่าย 3 จ้ะพี่น้องคะ คนก็จะไม่ค่อยเยอะ เป็นแบบว่าเดินเล่นเฉยๆ เดินออกกำลังกายนะคะ เนี่ยซีไซด์แถวที่เพิ่นอยู่ ก็เป็นแถบเดียวกันกับแบล็กพูลนะคะ
They're on about it, but I don't know whether it's coming to pass or not.
แต่ว่าแบล็กพูลนี่มันจะเป็นที่คนที่ท่องเที่ยวที่ดื่มที่อันแบบว่าคือจังพัทยานะ บ้านเราประมาณโดยประมาณ แต่แถวนี้ก็คือเลยออกมาแล้วนะคะ เลยจากแบล็กพูลมา <laughs> มันพากันหัวเลย คนเดินจากที่เขาทำเป็นรอยเท้า อะไรคะเมลี อ๋อ อ๋อ <laughs> เมลี่จะออกมาใช่ฮัลโหลเมลี่
Proper sea wall down there. That's what I wanted to walk on, really.
เพิ่นย้าน
And it's like three or four steps.
พี่น้อง ทางนี้เขาเรียกว่า ทะเลด้านทิศตะวันตกเนาะค่ะ ทะเลด้านทิศตะวันตก ทางเหนือ เขาเอิ้นหยังไง ทางเหนือของอังกฤษ แต่ว่าอยู่ทางทิศตะวันตกนะคะ พี่น้องค่ะ ช่วงหน้าหนาวหนาวหนาวตอนเย็นๆนี่ค่ะฝนเริ่มโปรยๆเลยเด้พี่น้องฝนเริ่มโปรยๆแล้ว ก็เดินสูดเอาอากาศเย็นๆแบบว่า สดชื่นเหมือนที่คุณย่าพูดเวลานั้นคุณย่าชอบ ถ้าเราเป็นไข้เป็นอะไรเขาชอบบอกว่าหลังจากหายไปสูดอากาศ จากทะเลเย็นๆนะมันจะสดชื่นเพิ่นว่าเขาเอิ้น sea air อยู่นี่เนาะ sea air มันจะแบบสดชื่นนะสินะพี่น้อง เดินกันมาได้ไกลแล้วค่ะ เดินไปเรื่อยๆ วันนี้ก็ book ร้านอาหาร หมายถึงว่าลุงของไมเคิลนะ book จองประมาณเกือบ 1 ทุ่มคนละจ้ะเนาะ อันนี้ก็อยู่กับเพื่อนทั้งวัน ใช้เวลากับเพื่อนค่ะ เพราะว่านานๆเราก็ได้ขึ้นมาหานะจ๊ะพี่น้องจ๋า ทะเลก็โอเค ก็เป็นทะเลแบบว่าทั่วๆไปที่ทางเหมือนของอังกฤษนะจ๊ะจะเป็นแบบนี้จ้ะ ก็จะมีไม้ที่กั้นแบบนั้นไม่ให้ดินมันแบบว่าไหลนะจ๊ะพี่น้องค่ะกั้นเป็นระยะระยะระยะไป ถ้าหน้าร้อนนี่คงจะดีนะพี่น้องมันมีที่เล่นเยอะหมายถึงว่าทรายเล่นทรายที่นั่งเยอะนะจ๊ะแต่มันไม่ได้เป็นที่แบบว่าเหมือนที่แบบเหมือนที่ท่องเที่ยวที่มีของขายอะไรอย่างนั้นนะจ๊ะเป็นที่เดินเล่นของคนอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ค่ะ ออกกำลังกายสูดอากาศเย็นๆเขานะพี่น้องจ๋าหนาวหนาว <laughs> น้องเมลี่ระวังกันเปียกด้วยลูกเด้อ คนที่อาศัยอยู่แถวๆนี้ใกล้ทะเล ก็จะเป็นคนที่ชื่นชอบเนาะค่ะบางคนเขาก็จะย้ายมาอยู่ใกล้ทะเล เวลาแก่ตัวมาหรือเวลาแบบว่าไปตามที่เขาชอบนะพี่น้องค่ะ เหมือนที่ทรายว่าทางนี้คือทะเลด้านตะวันตก แถวพวกทรายอยู่เนอะอยู่ไกลจากทะเลประมาณ1 ชั่วโมง แต่ว่าคือใกล้จากฝั่งตะวันออกนะของแถวบ้านทรายเป็นฝั่งตะวันออกพี่น้องก็เหมือนที่เรารู้ว่าอังกฤษมันเป็นเกาะเนาะจ้ะเนาะเป็นมีทะเลล้อมรอบ อันนี้เป็นฝั่งตะวันตกด้านเหนือนะจ๊ะพวกทรายอยู่ฝั่งตะวันออก แต่ว่าถ้าจะขับไปทะเลก็ขับไปประมาณ1 ชั่วโมงอะนะแต่ถ้าขับมาทางนี้นะประมาณ2 ชั่วโมงจ้ะโดยประมาณ ฟังเสียงทะเลนะคะฟังเสียงทะเลก็แบบว่า lovely ก็คือแบบว่าน่าแบบมีความสุขแบบว่า happy enjoy นะพี่น้อง เห็น Blackpool Town ด้วยมันไม่ได้นั่นเห็นไหมลี่ของแม่กล้องชัดเจนนู่น Blackpool Town
Aye, it's quite, oh, lots
เห็นปะ
Wait, like, give me your phone.
Do you remember old trams?
No.
No.
Blackpool.
Oh yeah, I know what you mean. Like double deckers, weren't they?
ขับรถผ่าน
Looks like a
Blackpool.
Looks like a rainbow slinky. It's really nice.
Very nice, very ว่า
In fact, back there when I said it's a mile
ปกติเขาจะเปิดไฟแบบว่าข้างทางนี่เนาะ
under calculation with that.
จะสวยในช่วงอะไรนะ
I think it's quite nice along the front here of Blackpool.
คริสต์มาส เนาะ แต่ว่าเขาปิด นี่เป็นเดือนกุมภานี่ปกติเขาจะเปิดที่เป็นสัญลักษณ์
It's just when you get in, it's horrible.
ตามทางตามถนนนี่
It's quite nice. You see these little carriages, Millie?
Oh yeah.
With the horses, look.
Yeah.